สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 4 นะคะ เรื่องหลักการบวกค่ะ สำหรับข้อที่ 1 นะคะ โจทย์บอกว่านำแผ่นกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่มีด้านยาว 1 หน่วยนะคะจำนวน 16 แผ่นมาเรียงต่อกันดังรูปนะคะ จากการจัดเรียงแผ่นกระเบื้องนะคะ มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูปนะคะ เราก็มาพิจารณานะคะว่าในรูปสี่เหลี่ยมที่เขากำหนดให้นะคะ จากการที่นำแผ่นกระเบื้องเนาะจำนวน 16 แผ่นมาวางเรียงต่อกันนะคะ จะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูปนะคะ สำหรับในการพิจารณานะคะ จากรูปที่ครูวาดขึ้นนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่มีแต่ละด้านยาว 1 หน่วยนะคะ หรือ รูปสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้นะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่มีแต่ละด้านยาว 2 หน่วย หรือการวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีแต่ละด้านยาว 3 หน่วยนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ การวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสในลักษณะนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่มีแต่ละด้านยาว 4 หน่วยด้วยกันนะคะ จากการสังเกตนะคะ จะพบว่ามันมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด 4 ขนาดด้วยกันนะคะ คราวนี้เราจะมาพิจารณาทีละขนาดแล้วกันนะคะสำหรับขนาดแรกนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีแต่ละด้านยาว 1 หน่วยนะคะ ก็นี่ค่ะ นี่คือ 1 รูปนะคะ 2 รูป 3 รูปนะคะ 4 รูป 5 รูป 6 รูป 7 รูป 8 ค่ะ 9 10 11 12 13 14 15 16 จะเห็นได้ว่าขนาดที่ 1 นะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่แต่ละด้านยาว 1 หน่วยมีทั้งหมด 16 รูปด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาพิจารณาขนาดที่ 2 นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่แต่ละด้านยาว 2 หน่วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ 1 รูปนะคะ 2 รูป อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะนี่นะคะ 1 รูป 2 รูป 3 รูปนะคะ ต่อไปนะคะ 3 แล้วนะคะ 4 รูป 5 รูป 6 รูปนะคะ ต่อไปค่ะ 7 รูปนะคะ 8 รูปนะคะ แล้วก็ 9 รูปนะคะ เพราะฉะนั้นขนาดที่ 2 นะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่มีแต่ละด้านยาว 2 หน่วยมีอยู่ 9 รูปด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ จะมาดูขนาดที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่แต่ละด้านยาว 3 หน่วยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ นี่คือ 1 รูปนะคะ 2 รูปนะคะ 3 รูปนะคะ 4 รูปนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปได้นะคะว่าขนาดที่3นะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่แต่ละด้านยาว 3 หน่วยนะคะ มีอยู่ 4 รูปด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ ขนาดที่4นะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่แต่ละด้านยาว 4 หน่วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปรากฏว่ามีอยู่ 1 รูปด้วยกันนะคะ ดังนั้น จะสรุปได้นะคะว่ามีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูป เราก็นำแต่ละขนาดมาบวกกันใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 16 นะคะ บวกด้วย 9 นะคะ บวกด้วย 4 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 1 นะคะ เพราะฉะนั้น 16 นะคะ บวกด้วย 4 มีค่าเท่ากับ 20 นะคะ 9 บวกด้วย 1 มีค่าเท่ากับ 10 นะคะ เพราะฉะนั้น 20 บวกด้วย 10 ก็มีค่าเท่ากับ 30 นั่นเองนะคะ จึงสรุปได้นะคะว่าดังนั้นมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด 30 รูปด้วยกันนะคะ ซึ่งหลักการดังกล่าวนะคะ ก็คือหลักการบวกนั่นเองนะคะ มันเป็นการทำงานที่ แต่ละขั้นตอนหรือแต่ละกรณีเนี้ยมันไม่ได้เชื่อมโยงต่อเนื่องกันแต่ละกรณีมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่2นะคะสำหรับข้อที่2นะคะ โจทย์บอกว่าการเดินทางนะคะ จากเมือง A ไปเมือง B สามารถเดินทางโดยใช้รถได้ 5 เส้นทางนะคะ และทางเรือได้ 3 เส้นทางนะคะ วิภาจะมีวิธีในการเดินทางจากเมือง A ไปยังเมือง B ได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะ ซึ่งในการเดินทางนะคะ จากเมือง A ไปยังเมือง B สามารถไปทางรถก็ได้ หรือไปทางเรือก็ได้เลือกเอานะคะ ซึ่งการเดินทางโดยทางรถเนาะมีทั้งหมด 5 เส้นทาง เพราะฉะนั้นสามารถเลือกไปได้ก็คือ 5 วิธีนั่นเองนะคะ หรือการเดินทางโดยทางเรือก็สามารถไปได้เช่นเดียวกัน ในการเดินทางโดยทางเรือเนาะก็มี 3 เส้นทางนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ 3 วิธีนั่นเอง ถ้าสมมุติเราอยากรู้ว่าดังนั้นจะมีวิธีในการเดินทางจากเมือง A ไปยังเมือง B ได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะ เราก็นำวิธีนะคะของแต่ละกรณีมาบวกกันนั่นเองนะคะ ก็คือ 5 บวกด้วย 3 นั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ 8 นะคะ จากหลักการดังกล่าวนะคะ มันคือหลักการบวกนั่นเองนะคะ เพราะว่าการดำเนินการเนี้ยของแต่ละกรณีก็คือไม่ว่าจะเป็นกรณีโดยทางเรือก็แล้วแต่หรือโดยทางรถนะคะ มันไม่ได้ต่อเนื่องกันนะคะ คือไปก็เรือก็คือเรือไปเลย รถก็รถไปเลย ไม่ได้มาเชื่อมโยงต่อเนื่องกันนะคะ เป็นการทำงานที่แต่ละกรณีมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ การดำเนินการดังกล่าวเนี้ยจึงอยู่ในรูปของหลักการบวกนั่นเองนะคะ จึงสรุปได้นะคะว่า ดังนั้นมีวิธีในการเดินทางนะคะ จากเมือง A ไปยังเมือง B ได้ทั้งหมด 8 วิธีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์บอกว่าเมนูของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ มีอาหารไทย 12 อย่างนะคะ อาหารจีน 8 อย่างนะคะ และอาหารญี่ปุ่น 5 อย่างนะคะ ถ้าต้องการเลือกสั่งอาหาร 1 อย่างจะมีวิธีการสั่งได้กี่วิธีนะคะ โจทย์บอกว่าถ้าต้องการเลือกสั่งอาหาร 1 อย่างนะคะ ในการสั่งอาหาร 1 อย่างเนี้ยเราสามารถสั่งเป็นอาหารไทยก็ได้ หรือเลือกสั่งเป็นอาหารจีนก็ได้ หรือเลือกสั่งเป็นอาหารญี่ปุ่นก็ได้นะคะ โดยจะต้องสั่งเพียง 1 อย่างเท่านั้นนะคะ โดยอาหารไทยเนี้ยเราสามารถเลือกได้ 12 อย่าง มันก็คือ 12 วิธีนั่นเองนะคะ ส่วนอาหารจีนนะคะมี 8 อย่าง นั่นก็คือเราสามารถเลือกได้ 8 วิธีนะคะ ก็คือเลือกเนี่ยภายใน 8 อย่างเนี้ยเลือกมา 1 อย่างนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเรา ต้องการเลือกอาหารญี่ปุ่นเนาะ เนื่องจากอาหารญี่ปุ่นมี 5 อย่างเราก็สามารถเลือกได้ 5 วิธีนั่นเองนะคะ ดังนั้นจะมีวิธีในการสั่งอาหารทั้งหมดกี่วิธี เราก็นำนี่ค่ะจำนวนวิธีนะคะของแต่ละกรณีมาบวกกันนะคะ ก็คือจะได้เป็น 12 นะคะ บวกด้วย5 12 บวกด้วย 8 และบวกด้วย 5 นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 25 นั่นเองนะคะ จึงสรุปได้นะคะว่า ดังนั้นนะคะมีวิธีในการสั่งอาหารนะคะได้ทั้งหมด 25 วิธีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะสำหรับโจทย์ข้อที่ 4 นะคะ โจทย์บอกว่าจำนวนวิธีที่จะหยิบไพ่1ใบนะคะ ให้ได้ไพ่หมายเลข 5 หรือไพ่หมายเลข 7 นะคะ จากไพ่1สำรับนะคะ จะได้ทั้งหมดกี่วิธี คือเราต้องการหยิบไพ่1ใบนะคะ จากสำรับเลยนะคะ และอยากรู้ว่า จะได้ไพ่หมายเลข 5 หรือไพ่หมายเลข 7 เนี้ยได้ทั้งหมดกี่วิธีนั่นเองนะคะ โดยคราวนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าในการหยิบไพ่1ใบจากสำรับนะคะ ไพ่1สำรับมีทั้งหมด 52 ใบนะคะ แบ่งออกเป็น ดอกจิก โพดำ โพแดง ข้าวหลามตัดนะคะ ซึ่งแต่ละดอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดอกจิก โพดำ โพแดง หรือข้าวหลามตัดเนี่ย แต่ละดอกหรือแต่ละประเภทเนี้ย มันแบ่งออกทั้งหมด 13 ใบนะคะ ซึ่งแต่ละใบก็เริ่มตั้งแต่ไพ่เอท 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แจ็ค แหม่ม คิง นะคะ คราวนี้ เขาบอกว่า จะมีจำนวนวิธีหยิบนะคะ ให้ได้ไพ่หมายเลข 5เรามาดูไพ่หมายเลข 5 นะคะสำหรับไพ่หมายเลข 5 มันก็มีได้ทั้ง 5 ดอกจิกนะคะ 5 โพดำนะคะ 5 โพแดงนะคะ 5 ข้าวหลามตัดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการหยิบไพ่ หมายเลข 5 สามารถหยิบได้ทั้งหมด มันมี 5 ดอกจิก 5 โพดำ 5 โพแดง 5 ข้าวหลามตัด เพราะฉะนั้นมันมีทั้งหมด 4 ใช่ไหมคะ มีไพ่ที่เป็นหมายเลข 5 อยู่ 4 ใบใน 1 สำรับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหยิบได้ไพ่หมายเลข 5 4 วิธีด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าหยิบให้ได้ไพ่หมายเลข 7เราก็มาดูใน 1 สำรับเนาะ มีไพ่หมายเลข 7 กี่ใบนะคะ หมายเลข 7 นี้ก็จะมีทั้ง 7 ดอกจิก 7 โพดำ 7 โพแดง 7 ข้าวหลามตัดนะคะ ปรากฏว่าในไพ่1สำรับนะคะ มีไพ่ที่เป็นเลข 7 อยู่ 4 ใบ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็สามารถนะคะหยิบได้ไพ่หมายเลข 7 เนี้ย หยิบได้ 4 วิธีด้วยกันนะคะ จากการดำเนินการเนี่ย การทำงานเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันแบ่งออกเป็น 2 กรณีใช่ไหมคะ โดยแต่ละกรณีเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมโยงหรือต่อเนื่องกันเลยใช่ไหมคะ แต่ละกรณีเป็นการทำงานที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ในตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้องหยิบเป็นไพ่หมายเลข 5 และตามด้วยไพ่หมายเลข 7 ไม่ใช่ คือหยิบไพ่1ใบนะคะ ให้ได้ไพ่หมายเลข 5 ก็ได้ หรือให้ได้ไพ่หมายเลข 7 ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการดำเนินการในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะใช้หลักการบวกนั่นเองนะคะ มาดูตอนสรุปนะคะ เขาบอกว่าดังนั้นจำนวนวิธีที่จะหยิบไพ่1ใบนะคะ ให้ได้ไพ่หมายเลข 5 หรือไพ่หมายเลข 7 นะคะ จากไพ่1สำรับนะคะ ได้ทั้งหมด เราก็นำจำนวนวิธีนะคะของแต่ละกรณีเนี่ยเนาะมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น 4 นะคะ บวกด้วย 4 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ จึงได้ข้อสรุปว่าสามารถหยิบไพ่1ใบนะคะ จากไพ่1สำรับเนี้ย ให้ได้ตามเงื่อนไขเนี้ยได้ทั้งหมด 8 วิธีด้วยกันเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอจบเรื่องการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะสำหรับหลักการบวกไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ